สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงสเตเดียมนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 10 สิงหานี้นะคะ สวัสดีค่ะทั้งสามคนค่ะที่มาจากหัวชนแดนใต้นะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึง
ผมชื่อฟิล์มครับ
ค่ะมาจากไขโขนให้กันค่ะสามคนนี้
ลูกบ้านครับ
ลูกบานบานๆนะคะ น้องวัวชื่ออะไรคะน้อง
หลังจากต้นดารุครับ
โคลังซัสซุนทาโรหรือว่าเจ้าตาว่านนะคะน้องก็อายุกี่ปีล่ะคะนี่
ครับ ห้าปีครับ
ประมาณห้าปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้นะคะ ไม่ทราบทายาทที่ไหนชัดนะคะชนมากี่ครั้งแล้วคะตัวนี้
ไม่ครับ
ไม่แก่กล้องผอมแจ้งเกิดที่เสาธงรอบนี้นะคะเหนือว่างล่าสุดวางน้องมากี่นาทีได้
ครับ ยี่ห้า
ยี่สิบห้านาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะน้อง
ครับ กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะ นี่เดินว่างกันวันกิโลได้
วันห้าโลได้ครับ
ห้าหกโลได้เริ่มเบ้าเริ่มพ่อนกันยังคะ
เหลือไหมครับ
เริ่มแล้วนะคะ รอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วค่ะควาน
รอยไปที่ครับ
เต็มร้อยกันแล้วแล้วน้องวัวค่ะสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของน้อง
รอยไปที่เหมือนกันครับ
เต็มร้อยเหมือนกันพร้อมปะทะพร้อมหิ้วพร้อมแทง
ครับ
ค่ะ ให้น้องฟ้ากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
กว้างตึงเอฟซีหลังด้านตุ้นตาโรมาชมมาเชียร์ได้นะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือหลังซัสซุนทาโรหรือเจ้าตาว่านนะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่10ของรายการเปิดประเดิมเป็นคู่เอ้ยโทษทีค่ะทำการชนในวันที่10เปิดประเดิมเป็นคู่แรกของรายการนะคะ ชิงเงินรางวัลกันที่140,000บาทนะคะคู่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบรบขายข้างนอกขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ